สายป่านอภิญญาโพสต์ภาพล่าสุด เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสายป่านอภิญญา เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี และมีผลงานการแสดงปังๆออกมาให้ติดตามกันมากมาย ไม่ว่าจะผลงานละครหรือภาพยนตร์ก็ตาม แถมนอกจอยังมีความแซ่บออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย เพราะสายป่านและคุณสามีอย่างนักแสดงหนุ่ม วุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์ชื่นชอบการดำน้ำมากจะมีทริปดำน้ำด้วยกันบ่อยสุดๆ ล่าสุดสายป่านก็ได้ออกมาเผยภาพความแซ่บให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง หลังไปเที่ยวเช็คอินที่หมู่เกาะสุรินทร์ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วเอาเป็นว่าจะออกมาสวยแซ่บขนาดไหนก็ไปชมภาพกันเลยท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าใดๆคือจักพี่สายป่านเนียนมาก เอ็นดูก้น น่ารักน่าตี งานนี้ก็ทำให้แฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นเลยเพราะภาพเซตนี้สวยแซ่บมาก แถมยังหุ่นดีสุดๆ และสำหรับแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบหรืออยากติดตามสาวคนนี้ก็สามารถเข้าไปติดตาม ได้ที่ Instagram อภิญญากันได้เลย เพราะนอกจากจะมีการอัปเดตผลงานใหม่ๆแล้ว ยังมีภาพความแซ่บนอกจอออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตามกันได้เลย